สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่หมูอีกแล้วนะคะ ในวิชาสปช วันนี้พี่หมูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ เกี่ยวกับร่างกายของเรา หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า body part ถ้าพร้อมแล้ว วันนี้พี่หมูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย ไปฟังเพลงกันก่อนเลยนะคะ
เอ๊ะนี่อะไร เรียกกันอย่างไร ฉันแสนสงสัย ร่างกายของฉัน ช่วยตอบได้ไหม สงสัยทุกวัน นี่อะไรกัน เธอตอบฉันที เอ๊ะนี่อะไร เรียกกันอย่างไร ฉันแสนสงสัย ร่างกายของฉัน ช่วยตอบได้ไหม สงสัยทุกวัน นี่อะไรกัน เธอตอบฉันที
เด็กๆรู้จักอวัยวะในร่างกายของเราแล้วหรือยังคะว่ามีอะไรบ้าง ถ้ายังไม่รู้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
น้องๆรู้ไหมคะว่า ร่างกายของเราประกอบด้วยส่วนต่างๆ เรียกว่า อวัยวะ และอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นได้แก่อะไรบ้าง ผม ช่วยป้องกันหนังศีรษะ และทำให้ใบหน้าสวยงาม ตา ช่วยในการมองเห็น จมูก ช่วยในการหายใจ หู ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะในช่องปาก ได้แก่ ปาก ใช้รับประทานอาหาร และใช้ในการพูดออกเสียงให้ถูกต้อง ลิ้น ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และรับรู้รสชาติของอาหาร ฟัน มีหน้าที่ในการฉีกและบดเคี้ยวอาหาร เหงือก ช่วยยึดฟันให้ติดกับขากรรไกรในปาก คอ ช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆที่อยู่ในคอ ผิวหนัง เป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆ อยู่ภายนอกสุดของร่างกาย มือ ทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เล็บ เป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าแข็งแรง เท้า ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูของเราแสนดี เพื่อนเพื่อนของเรามากมีเครื่องเล่นดีๆก็มีมากมาย อาหารก็ทานอร่อย ยามนอนก็แสนสบาย มีสนามวิ่งเล่นได้ไกล เราภูมิใจโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูของเราแสนดี เพื่อนเพื่อนของเรามากมีเครื่องเล่นดีๆก็มีมากมาย อาหารก็ทานอร่อย ยามนอนก็แสนสบาย มีสนามวิ่งเล่นได้ไกล เราภูมิใจโรงเรียนของเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะจบกันไปแล้วกับเพลงโรงเรียนของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในหน่วยสปชเกี่ยวกับตัวเรานะคะ วันนี้ teacher ชมพู่มาทบทวนให้ฟังอีกหนึ่งเรื่องค่ะ นั่นก็คือหน้าที่ของเรานั่นเอง teacher ชมพู่วันนี้แปลงร่างมาเป็นพี่แพะนะคะ จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับหน้าที่ เวลาเรามาโรงเรียนก็จะมีคุณครูหรือว่า teacher จะทำหน้าที่ในการสอนเด็กๆนะคะ ส่วนนักเรียนเป็นเด็กนักเรียน หน้าที่ของนักเรียนก็คือตั้งใจเรียนหนังสือ และก็เป็นเด็กดีค่ะ แค่นี้เอง เด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปพบกันกับ teacher นีเลยค่ะ
เด็กหลังจากที่ได้เรียนรู้ไปแล้ว ยากไหมคะ ถ้าไม่ยาก เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ
เดี๋ยวเเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในเล่มสปชเล่มตัวเราเล่มนี้นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ
นะคะ เราเป็นนักเรียนต้องเรียนหนังสืออีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆเราเป็นนักเรียนต้องเรียนหนังสือ เป็นยังไงบ้างคะท่องได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ หลังจากที่เราท่องคำคล้องจองกันไปแล้ว และทำท่าประกอบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆเห็นใครไหมคะ นั่งอยู่ตรงนี้ คุณครูนั่นเองค่ะ คุณครูภาษาอังกฤษคือ teacher teacher แปลว่าคุณครู ต่อไปดูเด็กๆนะคะ พวกนี้คือเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนภาษาอังกฤษคือ student student แปลว่าเด็กนักเรียนนั่นเองค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆช่วยกันระบายสีให้สวยงามเลยได้ไหมคะ และอย่าลืมส่งรูปมาอวด teacher ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดในหน้าที่ 7 นะคะ เด็กๆมาดูคำสั่งนะคะ สนทนาจากภาพ พร้อมชื่ออวัยวะ ของตนเองตามภาพ แล้วลากเส้น ตามรอยปะจากคำศัพท์ไปหารูปภาพอวัยวะนะคะ เด็กๆดูนะคะ ส่วนแรกเลย นี่ค่ะ ตา ภาษาอังกฤษคือ eye ชี้ตามนะคะ หู ภาษาอังกฤษคือ ear ต่อไป มือ ภาษาอังกฤษคือ hand ต่อไป ขา ภาษาอังกฤษคือ leg ทีนี้มาดูตรงนี้บ้างนะคะ ศีรษะ ภาษาอังกฤษคือ head ต่อไป จมูก ภาษาอังกฤษคือ nose ปาก ภาษาอังกฤษคือ mouth ต่อไป แขน ภาษาอังกฤษคือ arm และสุดท้ายเท้า ภาษาอังกฤษคือ foot เด็กๆ อย่าลืมลากเส้นตามรอยจุดปะด้วยนะคะ และพูดตามนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ teacher ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วอย่าลืมทำการบ้านแบบฝึกหัดมาส่ง teacher กันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย